มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟเขียวช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน สูงสุด สองหมื่น บาท ข่าวดีนะคะ สุเทพ นายกกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาแจ้งข่าวดี นายกรัฐมนตรีทุบโต๊ะไฟเขียว เงินช่วยเหลือชาวนาเพิ่มเติม หนึ่งพัน บาทต่อไร่สูงสุดรับ สองหมื่น บาท พร้อมเสนอครบ.สัปดาห์หน้านะคะ ความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุด รับเงิน สองหมื่น บาท จำนวนเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์นะคะมากกว่า สี่จุดหก ล้านราย เกษตรกรนะคะที่จะได้รับประโยชน์สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่บัญชีธกสล่าสุดยังมีตกค้างจากงบประมาณสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการไม่เพียงพอ นายสุเทพคงมาก นายกิตติมศักดิ์สมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติเผยว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุม นบข ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า นะคะ และเป็นการบริหารจัดการงบประมาณที่ได้รับมาแล้วให้เกิดประสิทธิภาพ ที่เหลือจ่ายจากการชดเชยส่วนต่างๆจำนวน สามสิบสาม งวดนะคะ นำมาจ่ายเงินสนับสนุนให้กับเกษตรกรตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ เพื่อให้ดำเนินการเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ที่ประชุมจึงได้มีมติเห็นชอบรวมทั้งขยายระยะเวลาโครงการก่อนนำเสนอให้นำเสนอครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้าค่ะ มติประชุมเห็นชอบแนวทางการจ่ายเงิน โดยให้ธกส.จ่ายเงิน เกษตรกรกลุ่มที่ปลูกข้าวก่อน สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้าสิบ ล้านบาท สำหรับงบที่เหลือวงเงิน ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาท ให้พิจารณาจ่ายให้กับเกษตรกรกลุ่มที่ปลูกตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามความเหมาะสมต่อไป ไฟเขียวค่ะ เงินช่วยเหลือชาวนาเพิ่มเติม หนึ่งพัน บาทต่อไร่สูงสุด สองหมื่น บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ